สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเด็กชายเต้ย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้จะเป็นช่วงคอนเทนต์ใหม่ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อตัวเองไปด้วย ก็คือของผม นิยามตัวเองแล้วกันว่าเป็นศาสดา อาร์ โอ แล้วกัน เพราะว่าวันนี้จะคุยเรื่องเกี่ยวกับโมโมหน่อย ก็คือคอนเซปต์ของรายการนี้หรือคอนเทนต์เนี่ย เราจะมาคุยเฉพาะเรื่องอะไรที่มันเป็นแบบ peak ๆใน อาร์ โอ ประมาณนั้น ไม่ได้ไม่ไม่ได้พูดถึงการทำเงินหรืออะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้เราเรื่องเกี่ยวกับเงินแน่นอนครับ เพราะว่าผมจะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องเงิน M แล้วก็ตลาดในตอนนี้ที่เกิดขึ้นสภาวะที่มันเกิดขึ้นหลัง corridor เข้ามามันเป็นยังไง แล้วก็จะพูดถึงแนวความคิดของผมนะ ว่าตัวผมเองเนี่ยมองรูปแบบยังไง คาดการไปไม่รู้ว่าจะถูกไม่ถูกนะ แต่ถือเป็นว่าอาจจะ อืม เป็นแนวทางหนึ่งมุมมองหนึ่งจากผมที่เคยเห็นสภาพแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่มาสักพักหนึ่ง อาจจะไม่เชี่ยวชาญเท่ากับคนอื่นๆ พี่ๆสตรีมเมอร์คนอื่นๆอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเราอยากจะนำเสนอให้รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีอนาคตนะ มันไม่ได้กำลังจะตายนะ โอเค ตัวของเงิน M ที่เป็นปัญหาตอนนี้นะ ก็คือขอเรียบเรียงแต่แรกเลย คือตั้งแต่กิจกรรม corridor ลง เอ่อ ตั้ง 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 ตั้งแต่กิจสี่ปีแล้วกัน ผมว่าตั้งแต่แต่กิจสี่ปีเนาะ เงิน M เนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้า บาทใช่ปะ แล้วก็ค่อยไหลลงมาเหลือ สิบสี่ แล้วก็หลังจบกิจมาเนี่ย เหลือ สิบสี่ ขึ้น สิบ สิบสี่จุดห้า บ้างเป็นบางที แต่พอ corridor เข้ามาปุ๊บ เงิน M เนี่ยมีแนวโน้มที่จะลงเรื่อยๆ ซึ่งลงเร็วมาก เหมือนลงแบบกระโชกโฮกฮากอะ ช่วงแค่ในอาทิตย์เดียวอะ คืออาทิตย์แรกเงินดี พอที่สองเงินไม่ดี ถามว่าเงินมันจะตกลงไปเรื่อยๆอีกไหม ผมยืนยันได้ว่าตกลงไปเรื่อยๆ ถ้าตอนนี้น่าจะตกไปถึงวันที่สิบห้าแน่นอน เพราะว่าคอนเทนต์ที่เข้ามาล่าสุดไม่เกี่ยวอะไรกับเงิน M ที่ต้องใช้เงิน การที่จะเอาเงินเงินออกได้เนี่ย คือต้องเอาเงินออกจากระบบ ถามว่าการที่เข้าดัน corridor แล้วเสีย สิบ เอ็ม มันจะช่วยอะไรได้มากไหม ผมว่าไม่ได้ช่วยมากมายขนาดนั้น แต่ว่าเอาง่ายๆคือเงิน M มันตกแน่นอน เรื่องหนึ่ง ส่วนถามว่าคนฟาร์มดอกดอกไม้อะไรพวกนี้ เขารู้สึกว่ามีผลกระทบไหม ผมบอกเลยว่ามีผลกระทบสำหรับคนที่มองจุดประสงค์ว่ารายวัน เราได้ประมาณรายวันเท่านี้เท่านี้เท่านี้ แต่ว่าสำหรับเอาง่ายๆ ถ้าไล่ tier นะ ไล่ tier ไล่ tier ของกับไล่ tier ความเก่งนะ คนที่มีปัญหาก็คือคนที่พอฟาร์มได้ พอฟาร์มได้ แล้วได้เงินยอดออกมาไม่เยอะ แต่ถ้าถามว่าคนที่ฟาร์มได้ขึ้นไปแบบว่าถึงหลักพัน น่าจะไม่ work ไม่ไม่มีปัญหาแหละเพราะว่าพอถึงเขาลดลงมาประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยห้าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เข้าเนื้อเขาเลยผมว่านะ อันนี้คือเป็นแนวคิดจากผมนะเท่าที่ผม อ่าไล่ไล่ตามดูจากพี่ๆหลายๆคนที่เขา stream กันเนี่ยเขาก็ไม่ได้สนใจว่าเงินจะตกไปขนาดไหนเพราะว่า คอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือเขาหนึ่งเขารู้ว่าตลาดมันเป็นยังไงตลาดมันอยู่ในช่วงที่ วนลูปตอนนี้ พี่ๆหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยเราทำของมาเนี่ย เราจะทำยังไงในเมื่อมันไม่ได้ตามแผนผมก็แค่แบบก็ทุกอย่างเอาง่ายๆเหมือน เหมือนพี่อ่ะถ้าตอนนี้ถ้าพูดถึงอ่ะใครจะขายดอกครึ่งดอกเหลือง ขายตอนนี้โคตรถูกแต่ลองขายตอนที่คอริดอร์ออกสิ พี่ๆก็จะรู้ว่าไม่น่าขายเลยแต่ถามว่าคนเรามันไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นหมายถึงว่าคนเราความจำเป็นไม่ไม่ไม่มันไม่เหมือนกันเข้าใจได้ใครที่ฟาร์มไม่ไหวเนี่ย ก็ อาจจะต้องไปหาทางอื่นหยุดเล่นเล่นเกมอื่นอะไรอย่างนี้หรือว่า ผ่านไปสักพักหนึ่งแต่ ผมบอกเลยว่ามันเป็นมันเป็นช่วงจังหวะ อย่าง อ่าช่วงนี้เงิน M ตกก่อนก่อนกิจสี่ปีเข้ามาอายกตัวอย่างให้ก่อนกิจสี่ปีเข้ามาเงิน M ร่วงไปถึงสิบเอ็ดบาทถ้าผมจำไม่ได้สิบ สิบเอ็ดบาทประมาณนี้ มันยังขึ้นมาสิบห้าได้เลยอะ ตอนนั้นขึ้นสูงสุดคือสิบหกด้วยนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มีคนถือตั้งแต่สิบยันสิบหกอะ แล้วก็มาขายอันนี้เป็นรูปแบบหนึ่งที่ผมเคยเห็น ส่วนรูปแบบที่สอง เนี่ยมันกำลังจะเข้าเข้าสู่ช่วงเซิร์ฟซึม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  เซิร์ฟซึมเข้าสู่ช่วงช่วงเซิร์ฟซึมเต็มรูปแบบ คือไม่รู้ว่ากิจกรรมหลังจากนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมค่อยมาไล่ไทม์ไลน์ให้ฟังนะแต่ว่าตั้งแต่ตั้งแต่เดือนเดือนสิงหาเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่เซิร์ฟซึมหนักที่สุดแหละ เพราะว่าเจอ corridor เข้าไปแล้วก็ค่าของค่าของค่าของเนี่ย กระเตื้องขึ้นนิดนึงแต่ว่าพอสรุปแล้วก็คือ ราคาของถูกลง แล้วก็คนเริ่มที่จะแบบหลัง corridor เดี๋ยวคอยดูหลัง corridor ปุ๊บเริ่มเทขายจริงๆก็ตอนนี้คนขายตัวละครก็ค่อนข้างเยอะแหละแต่ว่าเอาง่ายๆคือคนคนออกก่อนก็คืออ่ะยอมแพ้คนที่ อยู่จนถึงวินาทีสุดท้ายเดี๋ยวเขาก็ขายช่วงออกได้กำไรขึ้น ได้ต้นทุนขึ้นมาครึ่งนึงแต่ว่าได้กำไรจากที่พี่ลองไปสังเกตดูคนที่ เขาลงกันแล้วเขาเป็นสตรีมเมอร์เป็นพี่ๆสตรีมเมอร์เขาได้กำไรเยอะนะผมว่า ให้มองมุมนั้นมากกว่าสำหรับว่าคนที่เขาเตรียมตัวมาส่วน อ่าที่ผมบอกอย่างเงี้ยเพราะอะไรเนี่ยพอซึมแล้วเป็นยังไงซึมแล้วเนี่ยมันคือช่วงเก็บของครับท่าน คือผมไม่รู้ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรมาหรือมีกิจกรรมอะไรมานะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ราคาของนะน่าจับจ่ายมากที่สุด ถามว่าเอ้ยแล้วผมจะเอาเงินมาจากไหนแต่ผมลงทุนตัวนู้นตัวนี้ไปแล้วนะ เฮ้ยแต่ผมไม่ทันแล้วนู่นนี่นั่นผมก็ไม่ได้ว่าแบบว่าเออทุกคนจะจับจ่ายอย่างนั้นนะแต่ว่าถ้าคุณไปฟาร์มนะคุณก็คงได้เงิน M มาระดับหนึ่งใช่ปะผมก็ลองดูจับนู่นจับแพะชนแกะอาจจะได้สักชิ้นสองชิ้นมาสำหรับใช้ในตัวจำเป็นนะ อย่างถ้าผมยกตอนนี้นะก็คือการ์ด การ์ดอะไรนะ ดี วาย อ่ะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน ตอนนี้ทั้งสองเซิร์ฟอยู่ประมาณเดียวกันเลยก็คือ สามสิบห้า เอ็ม ถึง สี่สิบ เอ็ม การ์ดนี้เคยแพงมากๆถามว่าในอนาคตจะมีราคาไหมผมไม่รู้แต่นี่คือราคาที่เคยเห็นต่ำที่สุดแหละสำหรับตัวผมนะผมไม่เคยเห็นต่ำกว่านี้แหละ สำหรับพี่ๆคนอื่นจะเห็นนะ เอาเป็นว่ามันเป็นวัฏจักรพี่ คือช่วงนี้คือช่วงที่คนที่เป็นผู้เล่นระยะยาว ควรซื้อของเก็บไม่ใช่มาช่วงที่อย่างอ่ะพี่จำได้ไหมช่วงช่วงก่อนเริ่มกิจสี่ปีใช่ปะมันจะมีพี่ๆสตรีมเมอร์หลายๆท่านเอามาบอกว่า สามพัน ได้เท่านี้ สามพัน ร่วมกิจกรรมได้ถึงสองร้อย สามพัน damage เท่านู้นเท่านี้เขาทำได้ยังไงอ่ะก็เขาทำช่วงนี้หรือเขาทำช่วงใกล้ๆหลังจากนี้ไปก่อนที่จะหมดซึมไปช่วงท้ายๆ นั่นแหละครับพี่ช่วงนี้ถ้าพี่มีแนวทางอะไรอย่างเงี้ยถามว่า เอ้าแต่ว่าผมยังอยากนู่นอย่างนี้ผมว่าเอาเวลาเนี่ยแบ่งไว้หน่อยแล้วก็ลองไปศึกษาเรื่องคลาสสี่เดี๋ยวเราเพราะเพราะเดี๋ยวอืมมันจะถึงคลาสสี่แหละเอาเป็นว่าพอพูดถึงคลาสสี่แล้วผมขอไล่ไทม์ไลน์ก่อน คือตอนนี้ เนาะแน่นอนว่าเราอยู่ใน corridor ถูกไหมครับ เราอยู่ใน corridor ถัดไป ก็จะหมดวันที่สิบห้าใช่ปะแล้วผมคิดว่ามันจะมามันจะเหลืออีกสองเดือนสำหรับไตรมาสสาม ตอนนี้กิจกรรมใหญ่ๆเหลือแค่สองกิจกรรมคือหนึ่ง กิจกรรมเซนแลบ กับกิจกรรมคลาสสี่ใช่ปะ เพราะฉะนั้นแล้วคลาสสี่น่าจะมาเดือนเก้าแน่นอนครับไอเดือน อ่าเดี๋ยวนะ เดือนเก้าใช่ปะปลายเดือนเก้าเพราะฉะนั้นแล้ว ตรงเซนแลบอ่ะมันจะต้องมาเกาะระหว่างนั้นซึ่งผมคิดว่ามันจะน่าจะมาต้น อ่ามันน่าจะมัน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 น่าจะมาปลายปลายเดือนปลายเดือนสิงหาซึ่งไอเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในช่วงที่ซึมนักเลยถ้ามันไม่มีกิจกรรมหรืออะไรมาลดเงิน เอาเป็นว่า มันเหลือแค่อีกสองกิจกรรมสำหรับ อืม เดือนไตรมาสสาม แล้วถามผมว่า อ่า corridor ระหว่าง corridor จบ แล้วเซเลบจะมาเลยไหมซึ่งผมคิดว่าน่าจะไม่มาหรอกน่าจะเว้นไว้ช่วงประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วค่อยมา คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นปลายเดือน ปลายเดือนสิงหา แล้วก็ จากนั้นยาวไปอาจจะสามอาทิตย์หรือสองอาทิตย์แล้วมันก็จะไปชนปลายเดือนกันยาใช่ปะไปจนไปไปเดือนกันยาเนี่ยจะเป็นคลาสสี่เข้าคลาสสี่เนี่ยเป็นตัวบทสรุปเลยว่าทุกคนจะกลับมาเล่นพี่ เงินจะขึ้นเงินทุกอย่างมันจะได้ใช้เพราะมันเป็นการปั้นตัวละคร เงินทุกอย่างของที่ทำมาบางที คนที่เขาไม่ได้ซื้อเหมือนรอบที่แล้วแล้วของดีดขึ้นน่ะก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนเดิม เผลอๆเราอาจจะเจออะไรใหม่ๆที่ หนึ่ง มันไม่ได้มันมัน มันอาจจะต้องลบความจำใหม่อ่ะคือไม่รู้ว่าไอ้คลาสสีที่เข้ามาเนี่ยเราต้องเตรียมตัวยังไงของที่จะมามีอะไรบ้างผมอาจจะไม่รู้เรื่องลึกนะสำหรับคลาสสี่แต่ มันต้องได้ใช้เงิน กิจกรรมเดี๋ยวมันจะตามมาเอง แต่ถามว่าผมคาดหวังในค่าสีเอในคลาสสี่มากไหม ไม่ได้คาดขนาดนั้น แต่คิดว่าตัวคลาสสี่อ่ะน่าจะมาทำให้ อาร์ โอ กลับมาอยู่จุดเสถียรเหมือนเดิม แต่ถ้าถึงถึงถึงจะมันไม่เสถียรนะ แต่ผมก็คิดว่าต่อให้มันไม่มันไม่เสถียรนะ แต่ปลายปีมีอะไรรออยู่ครับผม กิจกรรมปั้นตัวละคร อย่าไปติด อย่าไปยึดติดว่า เอ้ย เอ็มมันจะร่วงไปนู่นนี่นั่น มันไม่ใช่ช่วงเวลากบโกยหรอกครับพี่ๆ ช่วงเวลาเนี้ยควรที่จะกำหมัดไว้ เก็บความรู้สึกไว้ว่าเดือนนี้ขาดทุนยับยับ แล้วก็ไปทำกำไรในเดือนหน้าๆได้ทวีคูณไม่ดีกว่าหรอครับ ยังไง วันนี้ผมก็น่าจะมีเรื่องประมาณแค่นี้แหละ เป็นสั้นๆไปก่อน เป็นเทสแรก อ่า ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ คอนเทนต์หน้า บ๊ายบาย